ก็ทราบว่าเมื่อที่ถามจาก ชุดสอบสวนทราบว่ามีอาการเครียดนะครับนะแล้วเหม่อลอยนะฮะ ก็ทราบแค่นี้นะ
มีมีประวัติเรื่อง
ท่าน
ไม่ไม่สบาย
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ
เอ่อไม่มีไม่มีนะครับไม่มีนะ
ผู้กำกับคนนี้เป็นคนที่โทรให้สารวัตรแบงค์ไปร่วมงานที่
เอ่ออันอันนี้อันนี้เอ่ออันนี้เป็นรายละเอียดในสำนวนยังยังไม่ขอตอบก่อนนะเออนะ
ท่านจะมีการดูแลตำรวจนายอื่นยังไง ถ้าเกิดว่ามีภาวะความเครียดถ้าเกิดว่าจากความเครียดจริงๆถ้าเกิด
ก็ความเครียดถ้ามีใครความเครียดเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาต้องผู้กำกับลงไปดู นะครับนะวันนี้เป็นเรื่องที่ผู้กำกับผู้การเอ่อต้องลงไปดูลูกน้องตัวเองเรื่องความเครียดนะครับนะเดี๋ยวสาเหตุการตายเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะโอเคนะครับโอเคนะ
เสื้อสีเข้มฮะ จะมีลายตรงกลางสามลายสามเหลี่ยม เป็นยี่ห้ออะไรเกสอ่ะ แล้วก็ปีนเข้าบ้าน แท็กซี่ แท็กซี่คนเดียว เนี่ยเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยปีนเข้าบ้านไปแล้ว
ปีนขึ้น